สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะมีทุกๆวันนะครับออกเวลา บ่ายสามโมง บ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับ ที่หัวเราะไม่ใช่อะไรหรอก บางคนอาจจะไม่เข้าใจ พูดถึงวันเดือนปีนี่อาจารย์จะลืมทุกทีเลย วันเวลาเดือนปีนี่จะลืมเลยนะบางทีก็ปีหกห้าหกสี่หกแปดหกอะไรไปนู่นประมาณนี้อ่ามักจะลืมอยู่เรื่อยเลย แต่วันนี้ไม่ลืมนะ วันที่ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมลาวสตาร์นะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับออกเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้า สามโมงสี่สิบห้าเนี่ยเขาออกแล้วนะออกจบแล้วทราบผลแล้วประมาณนี้แหละ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ช่อง vip tammada ก็จะมาแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดนะครับในคลิปต่อต่อไปเวลาช่อง vip tammada ลงลงลงคลิปลงไปมันจะไปหาแต่ละคนเลยที่กดติดตามทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นคนไหน ยศสูงสักขนาดไหนหรือ สูงส่งขนาดไหนถ้ากดติดตามแล้วมันก็ไปหมดนะครับมันไม่เลือกนะไปหมดทุกทุกที่ทุกทางเลยนะครับ ยศธรรมดามันก็ไปนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับลาวสตาร์นะ พูดอะไรก็ได้ให้มันสามนาทีก่อนประมาณนี้ <laughs> ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับอ่าครับ เราก็มาชมกันก่อนนะอ่า ลาวสตาร์วันนี้มีอะไรเมื่อวานนี้ออกเบิ้ลนะ ออกเบิ้ลวันนี้ เมื่อวานนี้ออกเรียงออกเบิ้ลด้วยประมาณนี้แหละอืม ลาวสตาร์วันนี้นะครับสี่ห้าหกนะเน้นที่ สี่กับห้านะครับอืมห้าอะไรครับนี่ห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองไปกลับนะ ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองนะครับส่วนสี่ก็ เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่นะครับไปกลับด้วยนะ ส่วนตัวรองคืออ่า ตัวรองคือหกนะครับรองนะ รองคือ หกนะครับ ลูดนะครับอ่าสายลูดสายวิ่งก็เหมือนกันนะครับลูดน่าจะสี่กับห้านะครับ อ่าส่วนใครชอบหกก็จัดไปนะครับ เดี๋ยวจะแถมตัววินให้อีกอ่ะสี่ห้าหก อ่า อืมอืม อืม วินกับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับอืมวินนะ วินวินวินนะอืมประมาณนี้ใครยังไม่รู้จักวินก็อืมก็ศึกษาดูก่อนประมาณนี้นะครับขอบคุณขอบพระคุณมากๆนะครับลาวสตาร์นะครับ ออกทุกวันทุกวัน เลยนะครับ ออกทุกวันทุกวันเลยนะครับอืมประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณนะครับได้เฮได้กรี๊ดนะครับช่วงบ่ายสามโมงกว่าๆนะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ